แม่ไม่อาเทียบหนึ่งไม่ล้านลูกขอตั้งปณิธานสารสิ่งที่พ่อสร้างไว้จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไปเหนื่อยยากเพียงไหนไม่ทำให้พ่อผิดหวัง ทางเพื่อลูกเรือมา 嗯。 องค์เจ้าพุทธเจ้าหมอกราบแท้พระยุคลบาด้วยสำน,น,น,นึกในต่อหน้าโกรนาญิคุณเป็นร้นทนอันหาที่สุดนี้ได้สถิตในดวงใจขององค์เจ้าพุทธเจ้าคณะผู้บริหารพร้อมด้วยคณะครูและทีเรียนผู้ปกครองและคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพิเาษโรงเรียนวัดอตาแก้วจีนอํา พระบาทสมเด็จพร,ระปรมินทร์มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาตลราธิเบศรามาธิปดิษฐ์จกักรีนรุบดินสยามบินธาราธิราบรมมนาถบพิตรทรงสถิตยศ้าวชาวไทยเป็นดวงใจของแผ่นดิน สรงสกิตเลือกเ้าชาวไทยสู์รวมใจแผนดิน มหาภูมิพลอนุญญาเดมหิตาราทิเภท,ทรามาธิปบดีจักรีนรบดินสยามินทราธิราชบรมนาถบอพินทรสงสกิดเนื้อเป้าชาวไทยเป็นดวงใจของแผ่นดินทรงสกิดเนื้อเป้าชาวไทย พระบาทสมเด็จพระประมินมหาภูมิพลอดุญยเดชมหิตลาทิเบตร,รามาทิปดีจักรีนรบดินสยามินทราธิราชบรมมานาถบอพิต